เรามาดู Excel ดีกว่าว่า แล้วถ้ามีตัวเลขเนี่ยมันจะใช้เป็นยังไงนะ ก็ใส่ตัว D ปริมาณความต้องการต่อปีนะเวลาที่เราเรียนหนังสือแล้วต้นทุนสินค้าต่อหน่วยอัตราดอกเบี้ยต่อปี ต้นทุนการถือครองที่เป็นคือต้นทุนการถือครองตัวนี้มันไม่ใช่ดอกเบี้ยอย่างเดียวหรอกเพียงแต่ว่าเราต้องคำนวณหาต้นทุนการถือครองต่อต้นทุนสินค้าตัวนั้นออกมาไอ้ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นี่มันไม่ใช่ดอกเบี้ยอย่างบ้านเราดอกเบี้ยเงินกู้ก็อาจจะสักเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์นะสมมติเรามีสต็อกล้านหนึ่งคุณมีค่าใช้จ่ายของดอกเบี้ยคุณมีค่าใช้จ่ายของคลังคุณเอาต้นทุนนี้มาหารสต็อกที่คุณถือไว้ล้านหนึ่งเช่นดอกเบี้ยแสนบาทบวกต้นทุนคลังอีกห้าแสนแสนหนึ่งบวกห้าแสนเป็นหกแสนหารด้วยล้านหนึ่งคุณก็มีต้นทุนการถือครองที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกแสนต่อล้านอันนี้คือตัวนี้นะต้นทุนการถือครองนะที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะส่วนต้นทุนการสั่งซื้อพูดไปแล้วก็คำนวณมาแต่หาให้ได้ออกมาต่อหน่วยนะว่าเป็นบาทต่อครั้งการซื้อพอคุณหยอดเข้าไปปั๊บคุณใส่ตัวเลขมันก็จะออกมาหน้า Excel นี้ก็ใส่สูตรไว้ให้แล้วนะทุกอย่างเป็น Excel สูตรหมดแล้วแต่ตัวนี้บอกอะไรบ้างบอกปริมาณการสั่งซื้อ EOQ สี่ร้อย ต้นทุนรวมที่จุด EOQ เท่ากับสามร้อยแปดสิบสี่ ปีหนึ่งสั่งกี่รอบรอบการสั่งซื้อก็สองเดือนครั้งโดยเฉลี่ยเนาะเนื่องจากพอมันเข้าสมการ EOQ ไอ้ continuous review มันประมาณการได้แล้วเพราะว่าเรา firm ไปหลายเรื่องเลยเราเรารู้ความต้องการสินค้าที่มันคงที่และกำหนดได้แล้วเราเอา EOQ มาหาร demand คือเรารู้ว่าครั้งหนึ่งเราสั่งกี่หน่วยพอเราเอาจำนวนการสั่งซื้อไปหารความต้องการต่อปีคือสมการนี้เราก็จะเห็นเลยว่า EOQ คือสี่ร้อยเนาะหารความต้องการต่อปีคือ สี่พัน มันได้เศษ ศูนย์จุดหนึ่งหกเจ็ด ปี work backward กลับมาคูณสิบสองออกมาก็คือสองเดือนแปลว่าถ้าคุณสั่งที่สี่ร้อยคุณก็สั่งประมาณสองเดือนครั้งหรือปีละหกครั้งหก สี่ก็ยี่สิบสี่ก็ สองพันสี่ร้อย หน่วยต่อปีพอดีแต่การหมุนเวียนสต็อกคำนวณได้อีกอ่าเจ๋งมากเลยนะคุณก็ใช้สูตรนี้คำนวณนะก็เหมือนเมื่อกี้กลับกันไปกลับกันมาวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละอัตราการหมุนเวียนเนื่องจากเราซื้อสองเดือนต่อครั้งมันก็หมุนเวียนสิบสองรอบต่อปีนะครับสมการเป็นประมาณนี้